วันนี้เราจะมาพูดถึงคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ เป็นคณะที่สำหรับน้องๆที่ชอบทางด้านงานออกแบบจะเป็นยังไงไปกันเลย สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับสู่ Keep Learning Channel นะครับอยู่กับพี่ตูนเหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามาพูดถึงคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ต้องบอกว่าคณะนี้เป็นคณะที่หลายๆคนเนี่ยสนใจกันเหมือนกันนะครับสำหรับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์เนี่ยสอนอะไรนะครับสอนเกี่ยวกับเรื่องงานออกแบบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบบ้านออกแบบตึกสำหรับวันนี้นะครับพี่ตูนพามารู้จักกับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับต้องบอกว่ามีค่อนข้างหลายสาขา แต่วันนี้พี่ตูนจะเน้นสาขาหลักๆ ที่ต้องบอกว่าจบไปแล้วตอบโจทย์กับการอ่าน แต่สาขาอื่นที่ไม่ได้พูดถึงก็ตอบโจทย์เหมือนเดี๋ยวจะเป็นสาขาอะไรบ้างนะครับถูกใจน้องๆไหมถ้าใครถูกใจหรือกำลังดูสาขาหรือคณะนี้อยู่นะครับลองคอมเมนต์เป็นไอเดียให้กับพี่ตูนหน่อยนั่นเองนะครับไปกันเลย มาเริ่มต้นกันที่สาขาแรกของคณะสถาปัตย์นั่นเองนะครับต้องบอกว่าเป็นชื่อสาขาเนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นเคยเพราะว่าชื่อเดียวกับคณะเลยก็คือสาขาสถาปัตย์นั่นเอง สาขานี้สอนอะไรนะครับสอนเรื่องเกี่ยวกับงานออกแบบทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบบ้านออกแบบตึกออกแบบสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดเลยออกแบบสนามบิน ทางรถไฟต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานสำหรับสายออกแบบนั่นเอง ต้องบอกว่าสาขานี้เนี่ยทุกที่กันจะเรียนด้วยกันทั้งหมด 5 ปีหรือบางมหาวิทยาลัยอาจจะเรียน 6 ปีพ่วงด้วยปริญญาโทด้วยนั่นเอง แต่ถามว่าทำไมสถาปัตย์เนี่ยต้องเรียนด้วยกันทั้งหมด 5 ปี หลักสูตรนี้จะครอบคลุมเรื่องของการสอบใบประกอบวิชาชีพหรือใบกศนั่นเองสำหรับน้องที่อยากจะเป็นสถาปนิกนะครับเป็นนักออกแบบทำไมต้องมีใบประกอบวิชาชีพด้วยล่ะเหมือนวิศวกรนั่นเองฉะนั้นงานออกแบบทุกอย่างต้องมีการเขาเรียกว่าการคำนวณนะครับความปลอดภัยในการออกแบบว่าสร้างมาแล้วจะต้องไม่อันตรายไม่เป็นพิษต่อมลภาวะต่างๆเนี่ยฉะนั้นงานของสถาปัตย์เนี่ยก็ถือว่าจะเป็นต้องมีใบประกอบวิชาชีพควบคู่กันไปนั่นเองจึงเรียนร่วมกันทั้งหมด 5 ปีนั่นเอง ส่วนใครชอบทางด้านงานออกแบบทั้งหมดเนี่ยก็ลองดูสาขานี้ก็ได้นะครับ สาขาที่2ครับสาขา Interior หรือสาขาการออกแบบภายในนั่นเอง อันนี้เนี่ยจะเรียนด้วยกันทั้งหมด 4 ปี หรือบางมหาวิทยาลัยอาจจะเรียน 5 ปีแล้วแต่ที่นั่นเอง สาขานี้ไม่มีการสอบใบประกอบวิชาชีพ แต่ว่าน้องๆสามารถจบไปแล้วไปทำงานต่อยอดอีกสัก 1 ปีถึง 2 ปีก็อาจจะขอสอบใบประกอบวิชาชีพด้วยนะอยู่ที่หลักเกณฑ์นั่นเองนะครับสำหรับสาขาการออกแบบภายในหรือ Interior เนี่ยสอนทางด้านงานออกแบบตกแต่งภายในทั้งหมดเลย เหมือนที่ชื่อสาขาบอกไปเลยถามว่าเอาแล้วพี่ตูนออกแบบอะไรบ้างนะก็อย่างเช่นออกแบบตกแต่งภายในบ้าน ภายในคอนโด ภายในหอประชุมนะครับหรือสถานที่ต่างๆ ที่ต้องใช้งานออกแบบภายในนะครับรวมถึงการดีไซน์พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนั่นเองโต๊ะเก้าอี้นะครับสำหรับงานด้านดีไซน์นั่นเอง อันนี้สำหรับน้องๆที่ชอบทางด้านงานออกแบบที่ไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างเหมือนสาขาแรกที่พี่ตูนพูดถึงไป ก็ลองดูสาขานี้เป็นแนวทางก็ได้นะครับถามว่าจบมาแล้วทำอะไรก็เป็นทางด้านนักออกแบบทางด้านเฟอร์นิเจอร์หรือการดีไซน์ภายใต้ในคอนโดในบ้านต่างๆ ที่ต้องมีการตกแต่งภายในทั้งหมดเลย สาขาที่3ครับสาขาภูมิสถาปัตย์นั่นเอง สาขานี้สอนทางด้านการปรับแต่งสิ่งแวดล้อม การดูแลการดีไซน์นะครับสภาพแวดล้อมให้ออกมาดีที่สุดนะครับอย่างเช่นอะไรครับออกแบบสวนสาธารณะออกแบบทางด้านอควาเรียมต่างๆนะครับสาขานี้ก็ถือว่าเป็นสาขาที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันสำหรับคนที่บอกเอ้ยเราชอบออกแบบแต่ว่าเราไม่อยากออกแบบตึกออกแบบบ้านเหมือนสาขาสถาปัตย์หลักนั่นเอง แต่ว่าเราชอบออกแบบดีไซน์ภูมิทัศน์ต่างๆ ที่เรื่องเกี่ยวกับของธรรมชาติ ให้เป็นไปการอนุรักษ์ธรรมชาติ หรือก็ดีไซน์เพื่อตอบโจทย์กับสภาวะแวดล้อมของโลกนั่นเองนะครับสำหรับสาขานี้เนี่ยใช้เวลาเรียนเหมือนของสาขาสถาปัตยกรรมเลยก็คือด้วยกันทั้งหมด 5 ปีนั่นเองนะครับใครอยากมาสายภูมิทัศน์ สายออกแบบดีไซน์ ธรรมชาตินะครับพี่ก็ลองแนะนำเป็นสาขาภูมิสถาปัตย์นั่นเอง สำหรับสาขาที่4นะครับเป็นสาขาด้านสถาปัตยกรรมแผนผังเมืองนั่นเองสำหรับสาขานี้เนี่ยสำหรับน้องที่มีจินตนาการหรือมีไอเดียทางด้านงานออกแบบแผนผังเมืองนะครับให้ดีและสามารถก่อประโยชน์ได้มากที่สุด รวมไปถึงการปรับภูมิทัศน์ต่างๆ อย่างเช่นวันนี้ แผนผังเมืองนี้เก่าแล้วเราสามารถปรับเปลี่ยนให้มันดูทันสมัยให้มันดูดียิ่งขึ้นนะครับสามารถสาขานี้เนี่ยอาจจะเปิดเป็นบางมหาวิทยาลัยนะครับตามที่พี่ตูนได้ไปหาข้อมูลมาน้องๆอาจจะต้องศึกษาดีๆว่าในส่วนของน้องๆที่จะไปเรียนในสาขานี้เนี่ยในมหาลัยไหนมีเปิดบ้างนะครับส่วนเรื่องของโอกาสในการทำงานเนี่ยจริงๆแล้วโอกาสในการทำงานสำหรับผู้เชี่ยวชาญในด้านแผนผังเมือง หรือการออกแบบแผนผังเมืองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังคงมีน้อยอยู่ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก และการเรียนของสาขานี้เนี่ยมันพ่วงด้วยระยะเวลาการเรียนที่ 5 ปีเหมือนกันเหมือนของสถาปัตยกรรมเลยนะครับ โอกาสในการทำงานก็อาจจะมีเรื่องของใบประกอบวิชาชีพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเลยต้องมีระยะเวลาการเรียนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับใครจะมาสายแผนผังเมืองก็ต้องดูและศึกษาดู ถือว่าวันนี้พี่ตุลมาให้ไอเดียว่าเฮ้ยสาขานี้ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกัน เป็นยังไงบ้างครับน้องๆสำหรับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับวันนี้พี่ตูนได้เอาข้อมูลเล็กๆนะครับมาเป็นเกร็ดความรู้ให้กับน้องๆสำหรับคนที่อยากจะเรียนสายนี้นะครับหากตรงนี้มีข้อผิดพลาดใดต้องขออภัยด้วย ถ้าคลิปพี่ตูนมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับพี่ตูนด้วย แล้วอยากจะรู้จักอะไรคณะสาขาไหนนะครับช่วงนี้ไม่ได้รีวิวอาชีพนะครับเพราะเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนั่นเองนะครับก็อยากจะให้น้องๆทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับมันเรียนอะไร EP หน้ากับแนะแนว The Series นะครับ EP หน้าพี่ตูนจะพามารู้จักกับความรู้ดีๆเกี่ยวกับอาชีพ เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนต่ออะไรบ้างนะครับแล้วเจอกัน EP หน้ากับ Keep Learning Channel สวัสดีครับ